นี่เล็บสวยมาก เอาหยุดหยุดตะไบสักทีเถอะคุณเมย์ ก่อนที่จะถ่ายเนี่ยหยุด เขาก็ถามกันว่ามันรู้สึกยังไง เมย์เดี๋ยวมิ้นจะเตะเมย์เอาไปนอกร้านเลยนะ
เตะเจ้าของร้านแล้วหนึ่ง
เออพอต่อเล็บเนี่ยมันอยู่ได้นานมันแข็งดีไงแม่ก็แบบเออเห็นเพื่อนเขาต่อแล้วก็อยากเลียนแบบเขาไงโอ้โหแต่ต่อทีก็
ใช่
ประสาทจะเสื่อม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเปิดกันที่ข้างนอกนะคะ
อืม
เพราะว่าหลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะว่า
อ่า
เราสองคนเนี่ยเวลาแบบจะพาทินผิวหรือว่าเสริมสวยเนี่ยทำที่ไหนบ้าง
อ่า
แล้วก็ช่วงงานแต่งที่ผ่านมาคน ดี เอ็ม มาถามเยอะมากว่าเพื่อนทำเล็บที่ไหน
อ่าฮะ
อยากมาทำบ้างวันนี้ก็เลย่พามาทำเลยนะคะ
ใช
ที่ร้าน Irene Beauty Lab นะคะ
อืม
แล้วก็ Nails Garden นะคะ คือชื่อนางยาวมากอะทุกคน เพราะนางเลือกไม่ได้ว่านางอยากได้เอาชื่อไหน
เลยผสมหมดเลย
เลยผสมหมดเลยทุกชื่อ
อ่า
ก็คือที่นี่นะคะ มีทั้งบริการทำเล็บนะคะ แล้วก็มีทั้งต่อขนตา เล็บขนตานะคะ
อืม
คือครบครบวงจรมากๆเลยนะคะ ก็
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงไปดูกันนะคะ วันนี้จะมาเปลี่ยนนะ นี่คือตั้งแต่งานแต่งแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อืม อ่ะนี่เหมือนกันนี่อุตส่าห์ไว้ด้วยนะคะจะมาทำนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะอากัปกิริยาของแม่นะคะในการทำเล็บเป็นยังไงบ้างและเจ้าของร้านคนนี้นะคะโสดโปรจีบนะคะที่แม่เคยบอกไว้ในคลิปต่างๆนะคะและก็เป็นแม่งานให้กับน้องพระเพื่อนในงานแต่งคนนี้เลยที่ออกมานะคะอ่ลังการทั้งเวทีและ
อืม ใช
backdrop ก็คนนี้แหละค่ะอืม
สุดค่ะ ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยค่ะ
ไป ให้มีทำก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไหนไหนคุณบอกว่าการทำเล็บของมีแล้วคุณจะแฉอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวดูค่ะแฉไม่ได้ค่ะ
หรอคะ
เดี๋ยวให้ดู
อ่ะเพราะเดี๋ยวนะคะทุกคนจะรู้ว่าเวลาแม่ทำเล็บเนี่ยสวยก็อยากสวยเสียวก็เสียวประสาทจะกินทุกครั้งแล้วเขาก็จะชอบแกล้งเวลาเขาทำเรื่องเล็บต่อเล็บอะไรของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบบอกเลยว่าเสียวมากกับเรื่องการทำเล็บแต่ก็อยากสวยแล้วเดี๋ยวมาดูอากัปกิริยาของแม่อุ๊กันนะคะว่าใครเป็นอย่างแม่อุ๊กันบ้างแล้วคอมเมนต์มานะคะ
กิริยาเลยค่ะ
เป็นลูกค้าที่บอกเลยนะคะว่าช่างเนี่ยเขาบอกเลยว่าสบายมากเพราะอะไรรู้ไหมคะเป็นคนที่จะต้องแบบว่าตัดเล็บเนี่ย มาก่อนที่จะถึงร้านนะคะ แล้วก็บอกเลยนะ ไม่ให้ไม่ไม่ให้ร้านตะไบนะ นิ้วเนี่ยไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวเขาก็คงจะต้องขอแบบปัดปัดน่ะ เวลาปัดทีก็งิกที ปัดทีก็งิกที เพราะเป็นคนขี้เสียวมาก แม้แต่เท้า เท้าก็เป็น ก็นี่ตัดมาสั้นเลยนะ เดี๋ยวมาดูนะคะกับกิริยาการตะไบแม่เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือเรื่องจริงเลย แล้วทุกครั้งที่ไปทำเล็บนะคะ จะต้องมีปัญหากับเอ่อช่างทำเล็บค่ะนะคะ จนเขาชินแล้วตอนนี้ จัดเต็มที่เลยนะคะลูก อย่าได้ยั้งค่ะ อืม นี่ ตอนนี้กำลังทำสปานะคะ อืม แล้วดูร้านแกนะคะ นี่สีเหลืองกับสีน้ำเงินถามแกเหมือนกันว่าทำไมเป็นสีนี้คะลูก ฮวงจุ้ย แน่นอนรับรอง
หรอฮวงจุ้ยเหรอ
อ้าวฮวงจุ้ยวันนั้นมีถามเมย์บอกว่าที่เป็นสีเนี้ยเพราะอะไรลูก
หรอ
แกก็บอกว่าดูฮวงจุ้ยค่ะมี แกจะมีเออสินแสประจำบ้านไง แต่เดี๋ยวนะคะ อาจจะทำเล็บเนี่ยทาทาสีเล็บเจล แต่ไม่รู้ว่า อืมหนูต้องอดทนนิดนึงนะลูก เพราะว่ากว่าจะสำเร็จนะคะ แม่แบบเรื่องเยอะเรื่องเยอะ อืมเพราะว่าต้องมีการต่อรองนิดหน่อย ทาเล็บแล้วเหรอ อ่าให้ให้ให้โอกาสนิดเดียวนะโอ้ย มันจะกระตุกนะหนูต้องทนนิดนึงนะลูกอ่ะ เหมือนคนชักกระตุกอ่ะ ใจเย็นใจเย็นลูก
เก่งไปหมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย ขอตั้งสติก่อนเออยะ เออ
ล็อกเท้าไว้เลยล็อกเท้าไว้
อ่ะอ่ะอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บ
ล็อกขาไว้เลยพี่เฟิร์น
ดึงหน่อยล็อกเท้าไว้
อ่ะอ่ะอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย
พี่เฟิร์นล็อกขาไว้เลยใช่ใช่ใช่
อ่ะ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  โอ้ยพอแล้วขอตัดเล็บตัดนิ้วอย่างเอ้ยไม่ใช่ตัดนิ้วตัดหนังตัดหนัง
ตัดนิ้ว ตัดนิ้วแล้วนะ
ระบายไม่ต้องสำคัญเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย ตายตาย
เหนื่อยเหนื่อยเลยค่ะ
ร้านที่เคยไปทำก่อนที่ร้านนี้จะเปิดเขาจะรู้เลยเขาจะใช้วิธีแบบ ล็อกขาเลยลูกล็อกเลยแล้วก็ตึ๊ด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 ไอ้เราก็ดิ้นไปดิดิ้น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 เงี้ยเนี่ยเหมือนอาการแบบเมื่อกี้เลยอ่ะอืมล็อกทีเผลอแล้วหนูจะสำเร็จนะ นี่คือเรื่องจริงเลยใครเป็น
พวกพี่ๆแบบชวนคุยเว้ย
ใช่เขาจะชวนคุยเรื่องนู้นใช่ใช่ลูกพูดถูก
แบบทีเผลอใช่ให้ลืมเว้ยโคตรตลกอ่ะ
เขาจะชวนคุยนู่นคุยนี่แล้วทำให้เพลินน่ะทำให้เพลินอ่ะแล้วคนที่ทำก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ร้องไปสิร้องไปอะไรอย่างเงี้ยอืมนี่เรื่องจริงเลย เมื่อก่อนเคยต่อเล็บ ต่อเล็บแล้วเนี่ยเนี่ยมือก็จะหงิกอย่างเงี้ยหงิกหงิกแล้วพอกลับถึงบ้านปุ๊บนะต้องทาพาราทุกครั้งจนสุดท้ายเนี่ย
แต่ตอนเล็บมันตะไบหนักจริง
ใช
ใช่ใช่มัน่มันลงลึกมาก
ใช่
ใช่มันไม่ไหวอ่ะแล้วจนร้านก็บอกว่าคุณอุ๊คะเนื้อเล็บคุณอุ๊เยอะแล้วหนูคิดว่าคุณอุ๊ไม่ควรต่ออะคริลิกแล้วนะคะเพราะว่า คุณอุ๊ทนไม่ไหวหรอก เอาเป็นว่าคุณอุ๊เลี้ยงเล็บแล้วมาทำจบ หลังจากนั้นมาก็ทำต่อได้ไม่กี่ครั้งค่ะ เพราะทุกครั้งที่ต่อนะ ต้องกินพาราทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเลยมีความรู้สึกว่าอย่าไปทรมานตัวเองแล้วกัน เออ มันเหมือนแบบทรมานสวยก็อยากสวย เพราะว่าบางทีเนี่ย พอต่อเล็บเนี่ยมันอยู่ได้นานมันแข็งดีไง แม่ก็แบบเออเห็นเพื่อนเขาต่อแล้วก็อยากเลียนแบบเขาไง
ใช่
โอ้โห แต่ต่อทีก็ประสาทจะเสื่อมอ่ะเนี่ยเนี่ยได้ได้ยินเสียงเขาเจียออกนี่ก็จะอุ้ยเสียวฟันมาก
ทำไม่บำบัดอะ
ดูเดี๋ยวดูดูนิ้วนิ้วนะคะ นิ้วมือ ตอนที่เขาตะไบอ่ะโอ้ยจะประสาทกินแน่เออ
นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เล็บเท้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเล็บมือกันนะคะ เอ่ออากัปกิริยาคล้ายกันเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร
ได้เลยค่ะนะคะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลาอีกแป๊บ
อีกแป๊บนึง
นี่เขาตัดหนังดีมากเลยนะ เพราะว่าแบบคือเขาพยายามตัดแบบ
โอ้แต่เครื่องมันใหญ่อยู่นะ
ไม่ให้คือไม่ให้กินหนังเยอะอะเพราะว่าการกินหนังเยอะเนี่ย แม่รู้สึกว่ามันจะยิ่งทำให้หนังงอกเยอะขึ้น นี่แบบดูดิ เนียนมากอะ แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า ขอตะไบเล็บมือได้ไหมคะ บอกขอเวลาทำใจแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะ อืม นี่กำลังทำใจอยู่นะคะ
เอ้ยไม่คุยโทรศัพท์อยู่ละ
แม่จะยอมตะไบมือทรงไหมคะ
ตะไบทรงไหม
เดี๋ยวขอแม่ดูก่อนนะคะ แม่อาจจะขอตะไบเองอะมาตะไบทรงใช่ไหมคะ ตะไบเองนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้หนูแฟบแฟบแฟบอ่ะเดี๋ยวนะ แต่ถ้าตะไบเองไม่เป็นทำยังไงให้ให้ยังไงก็ไม่เป็น แต่เอาเอาลูกเอาเอานี่คือขอทำทรงเองค่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วเดี๋ยวพี่เฟิร์นก็จะขัดใจ
อย่านะ อย่านะ นี่ตะไบเองเนี่ยตะไบเองได้ เนี่ยเด็กๆดูช่างเขานะเขากำลังแบบตั้งหน้าตั้งตารอ ยังไงหนักหน่วงยังไงก็ได้นี่หนักหน่วงได้ แล้วเดี๋ยวดูตอนที่ช่างเขาทำนะ อ่ะ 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 อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะจับนะ อืมโอเคโอเคเร็ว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 ปั๊บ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 พอแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอทำทรงใช่ไหม อ่ะนี่นี่ทำทรงนี่ได้เลยเนี่ยโอ้โหที่ตัวเองนี่ตะไบดูดิอืม ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ คนต้องมีเป็นอย่างแม่รับรอง เพราะว่าเฟิร์นเองเคยบอกไงเดี๋ยวนะลูกรอแป๊บนึง ทรงมันยังไม่ค่อยสวยเนี่ยถ้าเป็นตัวเองนะสบายได้ไม่เป็นไร เอาเอาเอาเร็ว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 แม่เอาขาแล้วนะ
ดึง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 
เร็วเร็ว เร็ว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 พอ เร็วพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยังแต่เหลือนิ้วก้อยมีค่ะ
เหลือนิ้วก้อย
มีอยากจับมีอยากจับเดี๋ยวมันต้องตะไบใหม่เดี๋ยวมัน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 แล้วสีมันไม่ทน
เอาเหรออ๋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 อห้าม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 จับนะเอาให้อีกทีหนึ่งเร็วเร็ว อ๋ออ้าว สิเอานิ้วไปโดนอีกแล้วคนที่ไม่ให้โดนเอาใหม่อีกแล้วลืมเพราะไอ้ความที่มันเสียวเราก็เลยต้องเอานิ้วไปโดนมันก็ทำให้หน้าเล็บเนี่ยมันมันไม่ได้อีกแล้วเขาต้องตะไบอีกรอบเวรรอบที่สาม
เอาใหม่อ่ะ อ่ะอีกรอบหนึ่งไม่เคย
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเลยนะโอ้โหคราวนี้หนักเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะเร็ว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  อ่ะอ่ะช่วยด้วยอ่ะอืมอืมอ่ะ อ่ะเร็ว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 พอยังพอยังโอ๊ย
อย่าจับ
อย่าจับนี้
โอ๊ยตายแล้วจะจับอีกละ อ่ะ อ่ะพอแล้วพอแล้ว
โอเค
โอเค
พอแล้วโอ๊ย
ต่อไปทาสีแล้ว
โอ๊ยสำเร็จแล้วค่ะแล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลาทำเล็บ
สำเร็จแล้วค่ะ มันเสียวยังไงอ่ะ
มันเสียวเหรอคะ นี่นี่เขาเขาตะไบมือแต่ดูเท้าแม่สิ คือจะหงิกไปกับเขาด้วยอ่ะมันแบบ มันปวดมันมันพูดไม่ถูกมันพูดไม่ถูกแล้วยิ่งเวลาตะไบด้านข้างนี่เป็นอะไรที่เสียวมากบอกเลย มันไม่ใช่เราเป็นคนเดียวมันมีหลายคนต้องเป็นเหมือนแม่มัน มันพูดไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนแบบโสตประสาทมันเสียวไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยขนลุกไปหมดเลยนะเนี่ย แล้วเวลาทำเล็บนี่ต้องมีอากัปกิริยาอย่างเงี้ยจนเขาขำกันทั้งเล็บแล้วเอ้ยทั้งร้านนะ
ทั้งเล็บ
พอไหมคะ อ่าก็พอละทุกคนเขาเหนื่อยกับแม่แล้วค่ะลูกอืม ต้องไปทำแบบร้านที่แบบสนิทจริงๆเพราะว่าถ้าร้านไม่สนิทจริงๆเนี่ยเจ้าก็ไม่ค่อยจะไปทำหรอกเพราะว่าเกรงใจเขาไงเพราะเราจะต้องมีอากัปกิริยาแบบนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยกล้า
จนแบบร้านที่รู้ใจเนี่ยคือเขารู้เลยวันไหนถ้าคุณอุ๊จะไปทำเล็บเนี่ย เขาจะต้องแบบนัดกันแล้วว่าต้องหาเรื่องคุย แล้วก็ทำให้แม่เนี่ยเพลินๆ
เพลิน
พอเพลินเสร็จปุ๊บก็จะวับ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  คนที่นั่งข้างๆเขาก็จะขำแม่อยู่ตลอดเพราะเพื่อนเนี่ยแหละก็จะขำบอกมี ไม่เป็นอะไรบอกว่าลูกไม่เข้าใจ ลูกไม่เป็นแต่มีเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขานี่นิ่งมากเลยนะขนาดเขาต่อเล็บอันนี้เขานิ่งมากเลยโอ้ย เดี๋ยวเราบอกเขาละเมื่อกี้ถ้าเวลาลูกสบายเนี่ยช่วยอยากจะหาปลั๊กมาอุดหูจังเลยเนี่ยอืมกลัวมากแม่รู้นะว่าหนูเนี่ยหน้าหนูเนี่ยมันฟ้องว่าหนูอยากสบาย ของแม่อีกนิดนึงใช่ไหม โอ้ตายละอ่ะอนุญาตอ่ะเพราะงานมันไม่เสร็จใช่ไหม อ่ะอ่ะแม่จะพยายามอดทนนะเพื่อร้านเขานะ น่ะดูโอ้ยโอ้ย ดูเล็บเล็บมือนะคะแต่นิ้วนิ้วเท้าหงิกไปด้วยค่ะโอ้ อ่ะอ่ะได้ได้อ่ะโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ไม่ไหวอ่ะด้านข้างนี่เป็นอะไรที่เสียวมากมันอาจจะโดนโดนเนื้อ โอ้ยโอ้ยอ่ะได้ได้ได้อ่ะ ได้ได้ได้อ่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะอ่ะเอาเอา
เท้าเท้ามี
ได้ อ่ะเพื่อเพื่ออ๋อเพื่อเพื่ออ่ะเพื่อเฟิร์นนะอ่ะ
เพื่อเปิด
อ่ะอ่ะ
ก็เฟิร์นแล้วอ่ะหนึ่ง
ได้ อ่ะ อ่ะเขาเขาบอกว่าเหมือนงานเขาไม่เสร็จเราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกผิดไงเราก็ยอมอดทนด้วยตัวเอง อ่ะโอเคลูกอ่ะ ได้ได้ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านข้างอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันสะดุ้งอ่ะ อืมพูดไม่ถูกใครเป็นแบบแม่คอมเมนต์มาด้วยนะลูก เดี๋ยวก็จะหาว่าแม่เป็นคนเดียว หาเพื่อน
เราจะแอบแกล้งกันนะคะ เริ่มค่ะ ต่อไปค่ะ ยังไม่รู้ตัวหนึ่ง
ปี หืมโอ้ย โอ้ย เสียงเบาๆหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เสียงตะมาโอ้ย
มีระวังเดี๋ยวเล็บเลอะนะ
โอ้โอ้ยแล้วไปมองเขาทำไมวะเนี่ยเออ
เออ แล้วมามองทำไมเนี่ย
เออเออเนี่ยแม้แต่เสียงคนข้างๆที่เวลาเขาตะไบเนี่ยมันปวดประสาทมากอะมันแบบ เขาก็ถามเหมือนกันว่ามันรู้สึกยังไงอ้ายแม่เดี๋ยวมิ้นจะเตะแม่เอาไปนอกร้านเลยนะ
เตะเจ้าของร้านแล้วหนึ่ง
เออมันรู้สึกยังไงมันแบบมันเหมือนประสาทมันจี๊ดอ่ะมันมันพูดไม่ถูกอ่ะ มีคนต้องเป็นแน่นอนอ่ะโชว์เล็บอ่ะโชว์เล็บจะได้เพลินๆอ่ะ
ไหนโชว์เล็บสิ เอ้ยสวย เอ้ยสีนี้ก็สวยว่ะ
โอ้ยสบายเร็วๆเข้า
เออสีนี้ก็สวย
นี่ดีนะว่าเออใส่หน้ากากถ้าไม่ใส่หน้ากากนะคะอาจจะเห็นหน้านี้นี่คือ
เยเก
เย้เกไปแล้วอะเพราะเวลาไปทำเล็บกับนางนี่คือต้องนั่งห่างๆกันเล็กน้อยอะเพราะว่าเวลาเขาตะไบแล้วมันแบบมันมันปวดประสาทและเสียวฟันมันโอ๊ยพูดไม่ถูกอันนี้มันเป็นมันเป็นโรคส่วนตัวซึ่งบอกเลยว่าบางคน
โลกส่วนตัว
บางคนต้องเป็นอย่างอย่างแม่โอ้
โลกส่วนตัว ไหนมิ
โรคประจำตัว
โรค เออโรคประจำตัว
มีโชว์เล็บก่อน
นี่เล็บสวยมากเอาหยุดหยุดตะไบสักทีเถอะคุณเมย์
อ่ะ
ก่อนที่จะถ่ายเนี่ยหยุดอืม
เออสวย อ่ะเดี๋ยวมาดูตอน finish นะคะ
โอเค
ก็คือตอนนี้กำลังถอดเล็บอะคริลิกนะคะ ที่ต่อไปเมื่อคราวที่แล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ถามเมย์ว่าทำไมถึงไม่เจียหมด เพราะอะไรเมย์
เพราะว่าการที่แบบเราลงเครื่องเจียไปถึงหน้าเล็บลูกค้าเนี่ยบางทีอะค่ะเครื่องเจียมันก็จะทำให้หน้าเล็บลูกค้าเนี่ยบาง
พัง
เราก็เลยเลือกใช่มันก็จะแบบพังในระยะยาวเราก็เลยเลือกที่จะแบบว่ารักษาหน้าเล็บลูกค้าเนาะทำออกสักประมาณ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะใช้มือตะไบ
น้ำยาแล้วก็ใช้น้ำยา
ก็ใช้น้ำยาถอก
เออ
ใช่ก็จะแบบทำให้หน้าเล็บของลูกค้าเนี่ยไม่บอบช้ำจนเกินไป
ไม่
ใช่เพราะเวลาหน้าเล็บนะบางมากนี่เจ็บเลยนะลูก
เจ็บใช
ใช่
่
เจ็บ
ค่ะ
แล้วมันก็จะทำเล็บต่อไม่ได้
มาก
ก็คือต้องพักยาว
เออ ใช่เพราะว่ามีเคยทำไงของอ่ะโอ้ยจะบ้าตายสมัยก่อนไม่รู้จนช่างบอกว่าไม่ให้ทำแล้วค่ะคุณอุ๊ขา เพราะทำทีนะคุณอุ๊นี่แบบเป็นไข้เลยนะ
ๆ อืมใช่
อืมไข้ขึ้นต้องกินพาราจริงๆ
ทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะมาได้เลยนะคะที่ Irene Beauty Lab นะคะ หรือว่า Nails Garden นั่นเองนะคะ อยู่ที่ The Nine ติวานนท์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงเพื่อนจะทิ้งพวกรายละเอียดต่างๆ ไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ ก็ตามมาทำกันเยอะๆนะคะ เพราะว่างานดีของดีนะคะ รับรองรับประกันได้นะคะ
ของแท้ทุกอย่าง
นี่ สวยมาก อ่ะ ของคุณแม่ไม่โฟกัส นี่สวยไหม สวยเนาะ
อืมสวยมากสวยมาก
โอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวรอบหน้าจะพามาลิปขนตานะคะ